แล้วมึงเป็นใครอ่ะมึงใครจู่ๆคุณมาทวงอะไรผม อะไร ผมไปทำอะไรคุณผมไปกู้อะไรคุณ ยังไม่เคยกู้อะไรใครเลย เออดีว่ะ
ไอ้ขี้โกง ไอ้ขี้โกง
ไอ้ควาย เออคุณเลยจู่ๆจะมาอะไรผมเป็นทวงหนี้รู้จักคนนู้นคนนี้อะไรเอาเบอร์อะไร ไม่มีอ่ะไม่มีอ่ะ
ไม่มีหาพ่อหาแม่ดิ
เออมึงอะมาเจอกูดิ มึงมาเจอกูดิ
ทำไมกูต้องไปหามึงด้วยไอ้เหี้ย
เออมึงก็ไม่เก่งนี่หว่าไอ้สัตว์
เหี้ยกูเป็นเงินเป็นทองไอ้สัตว์
โอ้ยไฟ
เอาบัญชี90 ล้านไอ้ควาย
ไอ้โถจู่ๆมาไอ้นั่นมาทวงเงิน
เหี้ยกูเป็นเงินเป็นทองไอ้ควาย
โอ้เออเก่งเก่ง เก่งเนาะ เก่งนะทวงเอาไปทั่วนะ เดี๋ยวกูจะไปจับมึง
มึงมาทำอะไรกูยังไม่รู้ตัวมึงเลย
เดี๋ยวจะไปจับมึงโทรอ่ะคุยเรื่อยๆคุยเรื่อยๆเดี๋ยวจะไปจับมึง มึงไปมั่วเลยมึงไปมั่วเลยเดี๋ยวจะไปจับมึง
เลยไอ้เหี้ย
เออเดี๋ยวจะไปจับมึง
เหี้ยให้กูมาดิ
เออเนี่ยท้าเก่งเลยโทรเข้าไปทั่วไปหมด มั่วมั่วโทรไปทั่วไปหมดด่าพูดให้ชัดๆหน่อยภาษาไทยอ่ะ
พูดไม่ชัดหรอก
พูดชัดๆหน่อยน้องภาษาไทยอ่ะชัดๆหน่อยอยู่ไหนเนี่ย ชายแดน เหรอ
พ่อคนพ่อมึงไง
อยู่ชายแดนปะเนี่ย
ไงคนแม่มึงไง
ด่า
เออโหแสบจริง
พ่อพ่อคนพ่อคนแม่มึงไง
ๆเออตายหมดแล้วตายหมดแล้วน้องพี่ไม่สะเทือนหรอก
พ่อมึงไงพ่อมึงไง
เออด่าเข้าไปน้องเอ้ย
พ่อมึงไง
เออเก่งจริงวะเนี่ยมาเจอได้เลยน้องสบาย
แม่มึงไง
เออด่าให้เปลืองโทรศัพท์
พ่อเรียกพ่อมึงไง
เออเก่งว่ะเก่งเก่ง
เหี้ย
เออเก่งเก่งโอ้โหมันดีแล้วนะด่าเข้าไป เขารู้กันหมดแล้วไอ้น้องอย่าไปมั่วเขารู้กันหมดแล้วอย่าโทรไปมั่ว
ตายจริง
เดี๋ยวจะไปจับมึง
มึงมาดิมึงมีปัญญาขนาดนั้นมึงก็มา
ก็มึงอยู่ต่างประเทศมึงไปอยู่ในเมืองไทยดิ
อยู่ต่างประเทศเหรอพ่อมึงอยู่ต่างประเทศ
โอ้โหเขาจับกันมาเยอะแล้วไอ้น้อง
โอ้ยว้าว
มาดิเนี่ยไปโทรคนเฒ่าคนแก่ชาวบ้านเนี่ยโทรก็จังเลยนะ เขาร้องเรียนมาเต็มไปหมดเลยเนี่ย แหมมาเจอตอเลยนะไอ้น้องเอ้ย
ไปหามึงสัตว์ถ้ามึงมาหากูไม่ถูกก็ส่งเลยตั้งมาดิ
โอ้มึงอะมาหานี่เท่มาทวงนี่นี่มาทวงที่นี่นี่ มาทวงที่นี่
ส่งเลยตั้งมาดิเดี๋ยวกูไปทวง
นี่ นี่มาทวงที่นี่เลยมาทวงที่นี่
โอ้ยสัตว์
โอ้โหเก่ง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 นะมึง
โอ้ยมึงไปบอกมันเหี้ยแล้วยังมึงไหนบอกมันไอ้บันตาโอ้ย
เออเหอเก่งจังเลยเก่งแต่ในโทรศัพท์นะมึงอะ วาง